ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักต้นไม้นะครับ วันนี้ผมก็ ขุดลอกคลองพอดีเจอต้นไม้เป็น ต้นไม้จะ ต้นจานนะครับเนาะเผื่อมีท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ต้นประมาณ เล็กประมาณนี้นะครับ ก็อยู่มีอยู่ประมาณสามต้นครับ ตอนนี้นะครับเวลา นี้นะครับ ไม่เกินสามวันนะครับเผื่อท่านไหนเห็นคลิปผมแล้วโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับ โทรหาช่างบอลได้นะครับ ขึ้นดักนกดักไก่นะครับ พอดีผมขับแมคโครนะครับ พอดีผม ขุดไว้แล้วสองต้นนะครับ ก็มีต้นนี้ประมาณสามต้นนะครับ แล้วก็ต้นใหญ่ ต้นนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเลาะชมนะครับ ท่านไหนเห็นคลิปผมแล้ววันสองวันนี้ก็โทรมาหาผมได้นะครับ ก็มีต้นนี้นะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่เท่าขานะครับ ต้นนี้ใหญ่เท่าขานะครับ เอาใส่เปียบกลับบ้านได้นะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับ แล้วก็มี สองต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่เปียบได้ครับสองต้นนี้ครับ ต้น ที่ผมถ่ายไว้สองต้นสามต้นเล็กนี้ก็ใส่เปียบได้นะครับ มีสามต้นนะครับ แล้วก็ต้นเท่าขาหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ถ่ายให้คร่าวๆนะครับ ต้นจานนะครับ เป็นต้นจานที่ว่าดอกมันจะสีแดงนะครับ ท่านที่รักต้นไม้น่าจะรู้จักดีอยู่นะครับ ถ้าเห็นคลิปผมแล้ววันสองวันนี้ โทรติดต่อได้นะ เพราะว่าผมจะขุดลอกคลองไว้นะครับ เพราะว่าถ้าขุดไว้นานๆกลัว กลัวมันตายนะครับ แต่ต้นนี้ผมจะยังไม่ได้ขุดออกนะครับ ก็ อยู่จังหวัดหนองบัวนะครับสนใจค่อยโทรมาหาผมได้นะครับ ถ้าอยากได้ต้นจานไปประดับบ้านนะครับเนาะ ก็หาหายากนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ